โอ้โห วันนี้ยอดกลับมาแล้วครับ อยู่ที่ สี่ร้อย กว่าบาท ต้องบอกเลยครับว่าที่ สองสาม วันที่ผ่านมาเนี่ย <laughs> ยอดแบบโหดร้ายมาก อ่ะเดี๋ยวเราดูดูเมื่อวาน เมื่อวาน เออเมื่อวานยอด ยอดเหลือ สองร้อย อ่า แล้วเมื่อวานก่อน เมื่อวานก่อนวันที่ สิบเจ็ด คือช่วงเนี้ยหลังวันที่ สิบหก มารู้สึกว่าค่อนข้างหนัก วันที่ สิบหก อ่ะ เหลือยอดแค่ร้อยกว่าบาท อ่า คือแบบ คือแบบตกใจมากเลยนะ ไม่ไม่ได้ไม่ได้สิบหก สิบหก สี่ร้อย อ่า กลับมากลับมาเป็นแบบวันที่ สิบหก วันที่ สิบเจ็ดน่ะยอดน้อยมาก วันที่ สิบเจ็ด ยอดน้อยมาก เออเนี่ย เหลือร้อยกว่าบาท อืม แต่พอมาวันที่ สิบแปดปุ๊บ ก็ถือว่าใช้ได้ อ่า ก็เริ่มขึ้นมาหน่อย อ่า ผมทำไงให้ยอดกลับมา เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟัง อันที่หนึ่งครับ เรามาวิเคราะห์นะ ว่ายอดตกมันเกิดจากอะไร อันที่หนึ่งเราลงคลิปไม่มากพอ อ่า เดี๋ยวเรามาดูการลงคลิปละกัน การลงคลิปวันเนี้ย การลงคลิปน่ะสำคัญ บางคนบอกให้ลงคลิป เท่าไหร่ก็ได้ ผมว่าไม่จริงหรอก ยิ่งลงเยอะยิ่งขายได้เยอะ อันนี้เป็นเรื่องจริง อ่า เพราะว่าทุกครั้งที่ลงนะ เราถ้าเกิดเราไม่สนใจยอดวิวนะ ทุกครั้งที่ลงนะ เราจะเราจะมีสิทธิ์ขายได้เนี่ย อย่างวันนี้ ลง สามสิบสาม คลิป เนี่ย วันนี้ลงไป สามสิบสาม คลิปนะ อืม คือต้องทำทำความเข้าใจอย่างนี้ คลิปใหม่ที่เราลงนะ อ่ะเดี๋ยวผมดูนะ ดูสินค้าที่ขายได้วันนี้ อ่ะ เนี่ย ทุกครั้งที่เราลงอ่ะ มันจะไปดันคลิปเก่า อันที่หนึ่งนะ มันจะไปดันคลิปเก่าๆ เออ อันที่สองลงปุ๊บก็จะขายได้เลย อย่างไอ้ตัวเนี้ย วันที่สิบเก้าก็ขายได้เลย มันจะ อันเนี้ยมันจะไปดันคลิปวันที่สามตุลา เออ เนี่ย ไอ้ ไอ้ ไอ้คลิปที่ผมลงวันเนี้ย ผมเห็นคลิปที่มาช่วงเนี้ย มันจะเป็นช่วงตุลากับปลายกันยา เออ ช่วงปลายปลายกันยาตุลามันจะมา อืม สำหรับที่ลงนะ เนี่ย วันเนี้ยผมลงไป สามสิบสาม คลิป มันก็เลยได้ สี่ร้อย อ่ะ แล้วดูเมื่อวานล่ะ เมื่อวานลงไปแค่ สิบสาม คลิป ก็เลยได้ สองร้อย อ่า แล้วเมื่อวานก่อนล่ะ เมื่อวันที่ สิบเจ็ด วันที่ สิบเจ็ด ลงไป สิบสอง คลิป อ่า ก็เลยได้น้อย อ่า วันที่ สิบหก สิบหก ลงไป ยี่สิบห้า คลิป อ่า สิบห้า ลงไป สิบห้า คลิป อ่า สิบสี่ ลงไป สิบสอง คลิป แต่ สิบสี่ ก็ขายได้เยอะนะ ต้องบอกอย่างนี้ คือวันที่คุณลงคลิปน้อยแล้วมันขายได้เยอะอะ มันก็ดีอยู่ เออ แต่มันก็ต้องมีสักวันแหละ ที่คุณลงคลิปน้อยแล้วขายได้น้อย วิธีแก้คือกลับมาลงคลิปเยอะๆ อ่า วิธีเพิ่มยอดขายของผมนะ ไม่ได้มีท่ายากอะไรเลย ลงคลิปเยอะๆ ทั้ง ทั้งเพิ่มความหลากหลายของสินค้า หรือเพิ่มความหลากหลายของมุมมองในการถ่าย อ่า อย่าง อย่างสมมติขาย ถ่ายตัวเนี้ยเราก็ถ่ายได้แบบหลายแบบ เอาไปถ่ายตรงนู้นมั่ง ตรงนี้มั่ง เออ ให้มันแบบว่าเกิดความหลากหลายครับ คือ TikTok ก็เป็นอย่างเงี้ย อืม บางคนบอกให้ทำคลิปคุณภาพไปเลย คุณอย่าไปเชื่ออะไรมันมาก เออ เพราะว่า ผู้ติดตามผมอ่ะดูนะ ผู้ติดตามผมมีแค่สองร้อยกว่าเออคือถ้าเกิดคุณผู้ติดตามน้อยคุณก็ต้องใช้วิธีเนี้ยเนี่ยหกสิบวันที่ผ่านมาเห็นปะ หกสิบวันที่ผ่านมาผู้ติดตามมันน้อยเออแต่ พวกยอดวิวอะไรอย่างเงี้ยมันไม่ได้น้อยตามผู้ติดตามมาเนี่ย ผู้ชมเนี่ยเห็นปะผู้ชมไม่ได้น้อยตามผู้ติดตาม ผู้ชมเยอะอยู่ อ่าฉะนั้นครับถ้าเกิดผู้ติดตามน้อยๆเนี่ยก็แนะนำให้ ให้ลงคลิปเยอะๆเออให้ลงคลิปเยอะๆไอ้พวกที่บอกว่าลงคลิป วันละ สามถึงสี่ คลิปอันนั้นเขามีผู้ติดตามเยอะอยู่แล้วเออ ถ้าเกิดเราลงคลิปเยอะโอกาสขายได้ก็เยอะ สำหรับในหน้า TikTok นะแล้วคลิปนึงมันก็แค่ประมาณนาทีเดียวแล้วก็นั่นแหละทำให้มันหลากหลายทำให้มันเยอะๆเออเพราะว่าบางครั้งเราลงวันนี้มันอาจจะไม่ได้ขายได้วันนี้ครับ มันอาจจะขายได้แบบ วันวันอื่นอ่า เนี่ยเนี่ยคราวนี้วันนี้ตอนแรกเมื่อเช้าเมื่อเช้าอยู่ที่สองร้อยอ่าอันนี้กลับมา สี่ร้อยเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ลงอีกประมาณสามสิบคลิป เนี่ยแล้วก็มาดูผลเออจริงๆอ่ะสองวันที่ผ่านมายอดค่อนข้างร้อยนึงอ่าไอ้วันที่ร้อยนึงคือลงคลิปน้อย แล้วก็ขึ้นมาสองร้อยอันนี้ขึ้นมาสี่ร้อยอ่าลงสามสิบคลิป ก็เราก็ลงเยอะๆนั่นแหละเออเป็นสิ่งที่ดี อืมวันนี้ก็เป็นประมาณนี้ครับสำหรับ การเพิ่มยอดขายเวลายอดขายตกคือลงคลิปไม่ต้องไปทำอะไรมากเออเราไม่ต้องไปสนใจยอดวิวอะไรมากด้วยนะเออว่า ช่วงนี้ TikTok มันปรับใหม่อยู่นะเออช่วงนี้ TikTok มันปรับใหม่เพราะว่า ผมสังเกตดิปกติลงคลิปอะมันจะวิ่งประมาณ สองสามร้อย ตอนนี้วิ่งร้อยกว่าๆแต่ก็ไม่ได้สนใจอะไรเออก็ก็ลงร้อยกว่าๆบางคลิปมันก็ขายได้เออ ก็ลงลงไป อาจจะแบบช่วงนี้อาจจะแบบมีปัญหาเออแต่มีอยู่ช่วงนึงมันก็มีปัญหา TikTok มีช่วงนึงลงไปวิ่งเจ็ดร้อยช่วงนี้ลงไปร้อยกว่าเออลงกี่คลิปลงกี่มุมมันก็ร้อยกว่า มันอาจจะวิ่งย้อนหลังก็ได้ก็เคยมีอยู่นะเคยมีอยู่ว่าแบบลงลงไปตอนแรกไม่วิ่ง อีกสักวันสองวันมันถึงจะวิ่งอะไรประมาณเนี้ยเอออันนี้ก็วิ่งแบบร้อยกว่าสี่สิบกว่าก็ไม่รู้มันจะหยุดแค่นี้ป่ะนะแต่ถ้าเกิดเราดูย้อนหลังอ่ะมันก็ หลักหน่วยมันก็ยังมีอยู่นะเออหลักหน่วยมันก็ยังมีอยู่ ที่มันไม่วิ่งบางครั้งมันก็ไม่วิ่งแต่ถ้าเกิดหลักหลักหน่วยอ่ะผมว่ามันไม่วิ่งแล้วแหละเออแต่หลักหลักสิบมันอาจจะวิ่งย้อนหลังหรือมันอาจจะยังงงอยู่ก็ได้ว่าเราเป็นเนื้อหาเกี่ยวกับอะไร เออในอดีตก็เคยมีลงแล้วยังไม่วิ่งทันทีต้องลงไปสักพัก อ่าก็เป็นประมาณนี้ครับคลิปนี้ก็ไว้เท่านี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามมากสวัสดีครับ